อุ๊ยอุ๊ยลิซ่าแพรวพราวใหญ่แล้วนะคะ ทั้งลูบทั้งตีก้นเจนนี่ต่อหน้าน้องแชงกันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม พอแชงเห็นเนี่ยถึงกับหันหน้านะ ไปทางอื่นกันเลยนะคะ แหมพ่อภูริสเสือร้าย เดี๋ยวจะโดนไม่ใช่น้อยนะคะ เตือนไว้แล้วนะคะ ก็ดูคอนเสิร์ตคราวนี้ค่ะ ดูเหมือนว่าโรเซ่เนี่ยจะไม่ค่อยยิ้มหรือเปล่า หรือว่าแอดคิดไปคนเดียว อืม อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ที่แน่ๆค่ะ คอนเสิร์ตที่ดัลลัสเนี่ยเขาจัดหนักไม่เบาเลยค่ะ ก็สาวๆแบล็คพิงค์ดูท่าจะเหนื่อยมากเหมือนกันนะ เพราะว่าทั้งลีลาท่าเต้นค่ะ แต่ละคนเนี่ยแพรวพราวกันมากๆ ยิ่งตอนที่แต่ละคนได้โซโล่นะคะ บอกเลยค่ะว่าดูไปก็กรี๊ดไปนะ สลบไปแล้วเนี่ยหลายรอบมากๆเลยค่ะ แต่ก็มีโมเมนต์นะคะ เจนลิซ่าออกมาให้กับเราได้ดูอยู่ตลอดเลยนะ ก็เจนนี่ค่ะมีการกี้แกล้งด้วยเหมือนกัน เพราะว่ามีการเต้นเลียนแบบเพลง Money นะคะของน้องลิซ่าค่ะ ก็ทำเอาเจ้าของเพลงนะถึงกับเขินกันเลยทีเดียวนะคะ แถมก็ยังมีการเต้นแบบท่าเซ็กซี่ด้วยนะคะ ก็คือมันจะมีท่อนหนึ่งค่ะที่บอกว่าฉันรู้นะว่าเธอเนี่ยอยากจะจับ แล้วเจนนี่ค่ะก็มีการหันหลังเต้นสะบัดในท่านี้ค่ะ เป็นไงล่ะคะ เผ็ดไฟลุกกันไปเลยอะเนาะ สรุปนะคะว่าคอนเสิร์ตในครั้งนี้วันนี้ค่ะต้องบอกว่าดีมากๆนะคะ แล้วก็เห็นเขาว่า จะมี วี ไอ พี Lounge นะที่มีทั้งอาหารมีเบียร์แบบนี้ค่ะ สามารถนำเข้าไปในคอนเสิร์ตได้อีกด้วย อเมริกาเนี่ยเขาก็ฟรีสไตล์กันมากๆค่ะ เรียกว่าวันนี้ก็สนุกสนานกันทุกคนค่ะ แบบสุดเหวี่ยงกันไปเลยค่ะคุณผู้ชม อ่ะแอดก็เอาบรรยากาศนะคะ เก็บตกมาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า